สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะบอกว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ กราบสวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ตีก็จะพามากิน เมี่ยงปลานิลค่ะปลานิลเผาตัวใหญ่ๆปลานิลเผา ปลานิลเผาเนี่ยค่ะปลานิลเนี่ยซื้อมาตัวหนึ่ง ตัวละโลกว่าเลยนะคะ ตัวละหกสิบบาทเขาขายกิโลละห้าสิบบาทนะคะนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆเนี่ยโลกว่า ซื้อมาหกสิบบาทเนี่ย จริงๆเขาขายเขาขายกิโลละห้าสิบบาทค่ะ ซื้อมาตัวนี้ตัวใหญ่ๆเนี่ยหกสิบบาทนะคะเนี่ยอ่าผักก็จะมี หอมหอมรวมมาค่ะมีหอมผักซี แค่วเหลื่อย หอมบัว ยังมีสะระแหน่นะคะ เป็นผักกับแกมเลยนะคะเนี่ย จะมีมะเขือเทศ มีตะไคร้ซอย หัวข่าอ่อนมะเขือมะแตง น้ำจิ้มหรือน้ำพริกอะค่ะน้ำพริกปลาร้าอันนี้จะเป็นผักกะหล่ำปลีนะคะ นะคะกะหล่ำปลีค่ะขาวๆอวบๆเนี่ยค่ะ นะคะมากินด้วยกันนะคะ เริ่มแล้วนะคะ นะคะ เปิดออกมาขาวจูนพูนเลยนะคะเนี่ยค่ะ ของดีคือพื้นทองค่ะ นี่ค่ะจะเป็นข้าวแรงเหมือนเดิมนะคะวันนี้กินประมาณสองทุ่มกว่า ใช่ไหมคะ สองทุ่มกว่าจะสามทุ่มแล้วค่ะ เลิกงานมาขำเหมือนเดิมมาแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะกินเลยค่ะคำใหญ่ๆเลยนะคะ อือหือ ก็เนี่ยค่ะ หอมผักชี แตงค่ะ มะเขือเทศ กัดเลยค่ะเนี่ย ที่ตีชอบกินคือพื้นท้องค่ะ นี่ค่ะ อืม สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ไปเลยค่ะ ขาอ่อน ค่ะ มะเขือ อื้อหือ อร่อยนะคะ ใจค่ะ อื้อหือ เหมือนเดิมค่ะ จ้ำที่เดิม เจาะไส้ก่อน เจาะไส้เจาะพุงก่อน นี่ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ อื้อหือ ข่าอ่อน เข้าไปเลยค่ะ มะเขือ เป็นหอมนะคะ หอม ค่ะ มันเข้าเลยนะคะ สะระแหน่ ตรงนี้อร่อยที่สุด ตรงที่ตีนี้ ตรงนี้ตรงตีชอบที่สุดเลยนะคะ จำจำเลยค่ะ อื้อหือ ยุงก็เยอะค่ะ ค่ะชอบอืม ไม่ใช่ละ พริก หอมใส่ก็ได้ ค่ะ ค่ะ เนื้อปลา ใส่ด้วย จุ่มเลยค่ะ ให้เขาเนื้อเขาหนังดี <laughs> ค่ะ อื้อหือ ประเทศค่ะ อื้อหือ ค่ะ แตงค่ะ ก่อนค่ะ กินข้าวใส่เดี๋ยวจะหิวข้าวตอนดึกค่ะ ตอนดึกตอนเที่ยงคืนนะ เดี๋ยวจะหิวข้าว อ๋อ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อื้อหือ มันเป็นหอมบัวค่ะ นี่ค่ะ บดอย่างเดียวค่ะ ประเทศ อืม ขึ้นท้องปลาค่ะ
เดินไม่ใช่
สุดยอดเลยค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ แฟนค่ะ ผักเยอะแยะไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ผักกะหล่ำที่เราจะนำมาห่อกันนะคะ กินทุกครั้งตีจะใส่ข้าวด้วย เพราะว่า มันจะทำให้เราไม่ต้องหิวข้าวอีก กินไปก็กินก็คือจะเสร็จ สมบูรณ์เหมือนกินข้าวอะค่ะ ปกติเขาจะใช้ขนมจีนแทนนะคะ ขนมจีนไม่มีค่ะวันนี้ ไม่ได้ขนมจีน ตีก็เลยกินข้าวค่ะมันจะได้อุ่นท้อง ค่ะ ตักใส่ราดเลยนะคะ น้ำจิ้ม นี่ค่ะ ของดี หมุมเลยนะคะหม่ำเลยค่ะ อือหือ อื้อหือ เทศก็อร่อย แมงค่ะ <laughs> แมงเยอะวันนี้ เพราะฝนมันตก แมงก็เลยออก เนื้อปลาเยอะแยะเลยค่ะ ขาวๆใหญ่ๆ อื้อหือ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืม จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดใจ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ตีด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของตีก็เป็นกำลังใจให้ตีในทำคลิปต่อไปละค่ะ ก่อนจะจบก็กราบขอบคุณทุกคน ที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจตีทุกๆคนเลยนะคะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน เพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาให้กำลังใจตี มากนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะกราบสวัสดีอีกครั้งค่ะ บ๊ายบาย